เลาะเที่ยวพัทยาเหนือ โอ้รถติด เอ้า ฝั่งนี้ไม่เห็นมีเลย
อืมมันไฟแดงไงที่วันนั้นเราติด
ไม่เมื่อกี้ติดยาวเลยตรงที่เขาก่อสร้างอ่ะ
เออก่อสร้างไงมันออกจากไฟแดงปุ๊บก็ไปติดตรงไฟเออก่อสร้างแทน ตรงไฟแดงไม่ติด
อืม
หากลับทางหาทางก่อนไปทางเลาะออกมาไปนั้นแล้วมั้ง
ดูสีมันจืดดิ
เออผีไม่สดของพี่ก็ไม่สดสู้ซัมซุงไม่ได้อะซัมซุงสีมันสดกว่า
อืม ใช่
แล้วถ่ายรูปอะของเมียพี่อะโอ้ยอย่างสวย
อืม
<laughs> ห่วย
ผมอยากอยากได้ไอไอเอสเอสยี่สี่ดิ
โอ้ยตัวใหม่อะไรโอ้ภาพมันโคตรสวยนะ
ใช่ อืม
แต่ราคานี้เอาเรื่องเลยนะซื้อมาไปได้คันเลยนะ
ดาวดาวนี่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม สามหมื่นกว่านะสามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นสี่
ไว้
พอพอเวฟคันเลยละมึง
เราก็อย่าเอาตัวท็อปเลย
แล้วมันมีตัว S ยี่สี่ S กับ S ยี่สี่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ สองหมื่นต้นต้น
แต่วิชนแท็บเล็ตแม่งใหญ่ดี พัทยา
โอ้รถ รถเยอะเลย รถเยอะดีนะ
หืม
ไม่ไออะไรนะพัทยานะ
พัทยา
ไหนตรงที่เขาเล่นเล่น ไอท่องเที่ยวเล่นอะไรนะพวก น้ำทะลงน้ำทะเล
อ๋อมันก็วิ่งไปข้างล่างไง
ไปฝั่งไหน
ทางที่เราลงลงไปอะตรงไปเลยอะ
เนี่ย
เนี่ยเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็ตรงไปเลย
เนี่ย
อืมตอนนี้เราต้องแวะโผล่มาอะไร
อืม
วิ่งตรงไปเจอวงเวียนแล้วก็เจอ ชายหาดพัทยา กลางวันไม่มีอะไรหรอกต้องมากลางคืน
เพื่อ ได้พา พาครอบครัวไปเที่ยวหน่อย
ไม่ มาก็น่าที่เที่ยวเยอะอยู่มัน พัทยาที่เที่ยวเยอะ มีพวก แดงพะเดิงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเล่นน้ำอ่ะพี่แนะนำไปสัตหีบดีกว่า
ทำไมอ่ะ
สัตหีบมัน มันเป็นคนไทยเยอะเป็นแบบคนไทยไปเที่ยวอ่ะมันของกินของอะไรมันไม่แพงเหมือนพัทยา
อ๋อ
แล้วสัตหีบแบบสวยเพราะมันของเขตทหารอ่ะค่ายทหารอ่ะ มันสะอาดน้ำเนื้อสวย หาดน้ำใสอ่ะแนะนำสัตหีบ มันก็เลยพัทยาไปหน่อยเดียวเอง
ประมาณกี่โลอะ
สิบกว่ายี่สิบกิโลพัทยาพัทยาสัตหีบ
เนี่ย
อืมเลยจากพัทยาไปหน่อย
อืม
อ๋อ
อันนี้น่าจะพวกฝรั่งคนจีนครองแล้วมั้ง
อ่าฝรั่ง
ญี่ปุ่น
ฝรั่งรัสเซีย
อืม
แล้วก็คนจีนนะ
อืมครองครองแถบแถบนี้หมดแล้วมั้ง
แต่ของกินมันมันก็ราคาราคานักท่องเที่ยวอ่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่นักท่องเที่ยวไทยอ่ะมันก็สูงหน่อยอ่ะ
อืม โอ้บขสของเขา
มันออกมาจากคำปรุงมันไม่มียูเทิร์นยังไงต้องเลาะมาอย่างเดียวเลย
กำลังจะไปเอาโทรศัพท์ครับ ที่ซ่อม เสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอน กี่โมงวะ สี่โมงสามโมงนี่แหละ เขาโทรมาตาม เห็นเขาส่งข้อความมา
เออก็ข้อความก็ดูแล้วไม่ได้บัตรมา
ใช่ ส่งข้อความมาว่าอะไรโทรศัพท์คุณซ่อมเสร็จติดต่อ ทางศูนย์ได้เลย ศูนย์แหละต้องมาติดต่อผมเนี่ย ผมจะติดต่อไง <laughs> เบอร์ก็ไม่รู้จักเบอร์ศูนย์ อ่าถึงแล้ว โอ้ แต่ดูไปไม่เห็นมีอะไรน่า น่าเที่ยวเลยเนาะ
อืมเขาบอกว่าต้องมาตอนกลางคืน
ต้องมาตอนกลางคืน
อืม
กลางคืนมันมีอะไรอ่ะ
ก็ร้านเลยนะเปิดกลางคืนจะคึกคักกว่าวัน
อื
กลางวันคนส่วนมากก็ออกเที่ยวข้างนอกกัน
ม
รอบๆพัทยาเนี่ยไปเล่นน้ำเกาะล้านอะไรเงี้ย
อ๋อ เขาพากันไปเล่น เล่นน้ำ เที่ยวดูนู่นดูนี่ใช่ไหม
อืม กลางกลางคืนถึงมาเที่ยวตอนนี้ ส่วนมากก็ไปเล่นน้ำเกาะล้าน
ตรงไหนอะเกาะล้าน
ก็ข้ามไปท่าเรือเนี่ยข้ามฝั่งข้ามไปหน่อยอะจากจากพัทยาข้ามไป
อ๋อต้องขึ้นเรือไป
ประมาณ ต้องขึ้นเรือข้ามไป
โอ้ย ช็อกตายพอดีแหละผมอะ ช่วงนั้นไปไอ้ไอ้อะไรฝั่งลาวอะ ฝั่งลาวหรือเปล่าทั่ว ฝั่งลาวแหละขึ้นข้ามแม่น้ำโขงอ่ะโอ้โห
อื ม
ใจแทบจะสลาย กลัวพญานาคดิ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าแม่น้ำโขงมีพญานาค
โอ้ยแต่แม่น้ำโขงกว้างนะน่ากลัวมันนะ
ใช่
นั่งเรือเรือลำเล็กๆแบบก็มันอืม ดูมันไม่น่าปลอดภัยมั่นคง
เนี่ย
เรือหางยาวใช่ไหมนั่งข้ามอ่ะ
เล็กใช่ใช่ เล็กกว่ารถรถนี้ได้แล้วมั้ง
ผมไม่เคยนั่งเหมือนกันผมว่ามัน แล้วคิดดูมันปิ่มน้ำอ่ะแล้วแม่น้ำโขงมันกว้างอ่ะเพื่อดูที่เชื่อมก็ไม่มีนั่งเก่งกันนั่นแหละ
อืม
ลึกกระตายแม่น้ำโขง อืม ก็ ไปเล่าที่อืม ร้านเหล้าพัทยาเยอะ
ร้านเหล้านะ
อืม ร้านเหล้าผับเนี้ย
อืม
ผับเนี้ย เด็กเยอะ
ฝรั่งเนี่ยชอบกิน
คนไทยเยอะคนไทยมาเที่ยวคนไทยเด็กกรุงเทพเที่ยว ดิปเปอร์เที่ยวเยอะ
ถ้าเมื่อก่อนผม ชอบเที่ยวอยู่เมื่อก่อนแต่ไม่เคยได้ไปเที่ยว แต่ทุกวันนี้โอ้โหเบื่อแล้ว
โอ้ยไม่เบื่อ
ไม่อยากไปเที่ยวไหนเลยแหละ
ไม่เบื่อไม่เบื่อพัทยาเที่ยวแต่วัยรุ่นจนโอ้
อืม
สมัยก่อนก่อนจะมีปิดทีฟองพัทยามันปิดเช้า
อืม อืม โอ้โรงเรียนฝรั่งตัวนี่
ใช่โรงเรียนบาง
อนุบาลฝรั่ง
โรงเรียนนานาชาติ
อืมอ้าวทำไมมันมาอยู่กับไอ้
นะครับชอบเนี่ย ถ้าไปทางนู้นโรงเรียนนานาชาติโคตรแพงแหละ ค่าเทอมคือสองแสนกว่า
ค่าเทอมต่อปี
ต่อเดือนไอ้เทอมนี่ปีสองเทอม
เนี่ย อืม
ปีก็ประมาณเกือบห้าแสนละ
โอ้โหรถจอดเยอะ
โอ้นี่รถเยอะมาก
เออ
มันมีทางออกที่ว่าเดี๋ยวพี่ดูทาง น้องแพ้ดูทาง หยิบ iPad เผื่อเอ้ยหยิบไอ้ โน้ตบุ๊กมาเผื่ออันนะ
<laughs>
เออแย่งที่กูจอปะเนี่ย
ฟัง อืม
มีปะวะ
น่าจะ
วันนี้รถเต็มเลยเว้ย
เออทำไมรถเยอะแยะยัง
อืม จะมาอะไรกันมา
น่าจะไม่มีอ่ะ
ทางจอดตอนนู้น น่าจะไม่มีต้องวนใหม่อีกรอบแน่เลย เมื่อวานมาเยอะแยะ
ใช่
เอามาอีกรอบ
มาเอาโทรศัพท์ครับ สาขาพัทยา โอ้ เสาจะน้ำ ลืมเอาบัตรประชาชนมาอีก ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ